สวัสดีค่ะ พบกับเจนอีกครั้งในรายการ CultureShake ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนักแสดงนำหญิงนะคะ ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย เธอคนนั้นก็คือ MargotRobbie นั่นเอง ปรบมือ เย้ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง MargotRobbie นะคะ ซึ่งใครๆหลายคนคงจะติดภาพเธอในบท ฮาร์ลีย์ ควิน นะคะ แฟนสาวแสนสวยของโจ๊กเกอร์นั่นเอง แต่ก่อนที่เธอจะมารับบท ฮาร์ลีย์ ควิน ที่ทุกคนรู้จักนะคะ เธอเริ่มต้นการแสดงค่ะ มาจากรายการโทรทัศน์เรื่องหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Neighbors ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเธอก็ออกตามหาความฝันค่ะ ออกตามความฝันเออไปที่ฝั่งฮอลลีวูดค่ะ จนในที่สุดเธอก็ได้รับโอกาสสำคัญในการออดิชั่นบทนาโอมิค่ะ ภรรยาแสนสวยนะคะของจอร์แดนเบลฟอร์ดค่ะ ในเรื่อง The Wolf of Wall Street นะคะ ที่ออกฉายในปี สองพันสิบสาม แต่ก่อนที่เธอจะได้รับบทนี้นะคะ มันมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าเกือบจะจบชีวิตในวงการบันเทิงของ MargotRobbie ไปตลอดกาล เดี๋ยวเจนจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ค่ะ MargotRobbie ตอนนั้นนะคะ ในวัย ยี่สิบสอง ปี เธอได้เดินทางไปออดิชั่นในบทนาโอมิ ภรรยาของจอร์แดน ตอนนั้นเนี่ยในห้องออดิชั่นก็มีลีโอนาร์โด ดิคาปริโอนะคะ คนที่เล่นเป็นจอร์แดนเนี่ยแหละค่ะ ต่อบทกับมาโก้อยู่ด้วย แล้วก็มีเหล่าผู้กำกับ แล้วก็ฝั่งผู้ผลิตภาพยนตร์นะคะ ก็มานั่งดูการออดิชั่นในครั้งนี้ ตอนนั้นมาโก้เขาก็คิดนะคะว่าเขาเนี่ยมีเวลาอีกแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นก่อนที่จะเดินออกไป เขาจะทำอะไรบ้างไหม เพื่อที่จะให้คนในห้องเนี่ยจดจำเขา แล้วเขาจะได้รับบทนาโอมินี้ไปครอง เธอก็คิดคิดว่าจะทำยังไงดี ซึ่งขณะนั้นเนี่ย ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเนี่ยเขาก็เริ่มพ่นบทของเขาออกมา เขาก็บอกว่าคุณต้องดีใจนะที่คุณมีสามีที่ดีแบบผม เพราะฉะนั้นเข้ามานี่สิ มาจูบผม มาจูบผมตอนนี้ เขาก็พูดไป ซึ่งมาโก้เขาก็คิดเหมือนที่หลายคนคิดนั่นแหละค่ะว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เธอจะได้จูบกับ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ มันจะมีโอกาสแบบนี้ที่ไหนอีก มันคงไม่มีเป็นครั้งที่สองแน่นอน แต่ระหว่างที่มาโก้คิดนะคะ ร่างกายซีกหนึ่งของเธอเนี่ยก็ดันทำงานไปก่อนหน้านั้นค่ะ คือเธอเนี่ยตบหน้าลีโอนาร์โดค่ะ ตบจนเขาเนี่ยก็รู้สึกงง แล้วคนในห้องก็เงียบ ซึ่งตอนนั้นมาโก้เขาก็คิดในใจว่าแย่แล้ว เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโง่ที่สุดเลย ฉันไม่ควรจะทำอย่างนั้น ถ้าเธอไม่ถูกฟ้องด้วยข้อหาทำร้ายร่างกาย เธอก็คงจะต้องติดคุกด้วยสาเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่าชีวิตในวงการบันเทิงของ MargotRobbie เนี่ยก็จะต้องจบลงไปโดยปริยาย แต่แล้วเรื่องทั้งหมดกลับไม่ได้เป็นอย่างที่มาโก้คิดนะคะ เพราะว่าลีโอนาร์โดกับผู้กำกับที่ชื่อว่ามาร์ตินสกอร์เซซีเนี่ยกลับรู้สึกว่าสิ่งที่มาโก้ทำเป็นการด้นสดนอกบทที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ พวกเขาก็เลยถามเธอว่าทำอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ซึ่งนั่นแหละค่ะก็เลยทำให้ MargotRobbie เนี่ยแตกต่างจากผู้ที่เข้าออดิชั่นคนอื่นๆค่ะ และในที่สุดเธอก็ได้บทนาโอมิไปครอบครองค่ะ หลังจากนั้นมาโก้ก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เธอก็ได้เข้าไปเล่นในภาพยนตร์เรื่อง About Time ค่ะ ไอทอนยานะคะ รวมไปถึงเรื่อง The Legend of Tarzan แล้วก็ Bombshell ด้วย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ก็นำพาความสำเร็จมาสู่ตัวของมาโก้เอง รวมไปถึงบางเรื่องเนี่ยก็ทำให้เธอได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วย และนอกจากนี้นะคะ นอกจากเรื่องที่เจนกล่าวไปเนี่ย เราก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับบท ฮาร์ลีย์ ควิน นะคะ
Hi, boys.
ซึ่งเป็นบทที่ทุกคนติดภาพจริงๆ ทุกคนทั่วโลกรอดู ฮาร์ลีย์ ควิน นะคะ จนเธอเนี่ยมีภาคแยกเป็นของตัวเองค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ Harley Quinn Birds of Prey ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มี The Suicide Squad มาด้วยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปติดตามกันได้ค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวของ MargotRobbie นะคะ กับการด้นสดเล่นสดตามสัญชาตญาณนะคะ ที่นำพาความสำเร็จมาสู่ตัวเธอเองจนถึงปัจจุบัน ใครที่สนใจเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับ Pop Culture นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ในรายการ CultureShake ในทุกช่องทางของ The People ค่ะ สวัสดีค่ะ